วันนี้อยากจะมาสอนเรื่องนี้นะครับแชร์ความรู้เรื่องนี้หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตผมเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า ผมประสบปัญหา 7-8 ปีที่แล้วประสบปัญหาเดียวกับที่หลายคนประสบตอนนี้คืองาน หายไปเลย เพราะว่าอุตสาหกรรมดนตรีวงการดนตรีเจ๊งใช่ไหมวงการดนตรีเจ๊ง แล้วทำไงดีหลายผมก็ต้องว่าถ้าผลลัพธ์ของฉันคือการที่อยากจะรวยอยากจะมั่งคั่งอยากจะแต่ว่าทำงานน้อยๆแต่ว่าทำงานเฉพาะที่ตัวเองชอบข้อแม้ด้วยนะข้อแม้คือทำงานที่ตัวเองชอบมีใครอยากที่ทำตัวเองไม่ชอบมั้งจริงๆแล้ว ผมอยากจะให้วันนี้อยากจะมาสอนหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้าง The Lazy Way to Success วิธีขี้เกียจที่จะสำเร็จได้มีใครหลายคนมีหลายคนไหมที่จะขี้เกียจไหนยอมรับมาสิแต่ใครระหว่างได้เงิน10 ล้านมีความสุขนะหรือ100 ล้านมีความสุข แล้วทำงานเยอะๆกับ ทำงานน้อยๆ ทำงาน4 ชั่วโมง ต่ออาทิตย์ กับ40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์เอาแบบไหน ผมว่าทุกคนเลือกเอา4 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ที่เหลือก็ทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขนะครับแต่ถ้าคุณสามารถ รวมมัน2อันพร้อมกันได้คือทำงานอะไรก็ตามที่มันโคตรโฟล์สนุกสนานเลยแต่ได้ตังค์เยอะด้วย เอาไหมไหนทุกคนตอบมาเลยว่าเอาหรือเปล่าช่วยกันตอบเดี๋ยวนี้เลยนะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยทุกคนวันนี้ก็ ว้าว500เกือบ500คนละ นี่คนกุศาคุณอัมพิลาบอกวันนี้หล่อมากค่ะสุสาชมมาขอบคุณนะครับคุณพลังจิตแรงบันดาลใจจากสปป.ลาวบอกว่าอาจารย์หน้าเด็กขึ้นทุกวันเลยขอบคุณมากครับคนลาวเชิญนะครับเชิญสัมมนา ที่3 เดือน 3วันตอนแรกกะว่าจะไปสปป.ลาวแล้วก็กะจะไปเวียงจันทร์กะจะไป อะไรอะ กะจะไปอุดรแต่ว่า ตัดสินใจ วันที่3 เดือน 3ทำงานใหญ่ไปเลยดีกว่ารอบเดียวให้ทุกคนแบบ อิ่มใจตื้นตันใจสนุกสนานนะครับวันนั้นจะประกาศจัดเต็มมันจะไม่เหมือนสัมมนาที่คุณเคยเห็นนะครับวันนั้นนี่คือมีแสงสีเสียงจัดเต็มอย่างสนุกสนาน เชิญทุกคนนะครับจากสปป.ลาววันนี้ยังได้ราคา Early Bird อยู่ สรุปผมไม่ได้ไปเวียงจันทร์แล้วนะครับทุกคนไม่ได้ไปอุดรแล้วนะ มาวันที่3 เดือน 3เจอกันที่กรุงเทพวันนั้นจะมันมากจะมีคนเยอะมากยิ่งจองเร็วยิ่งได้ที่นั่งดีนะครับโอเค นี่ วันนี้จะสอนจากหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า เรียนออนไลน์ได้อย่าไปกับเราไม่ได้ขอเรียนออนไลน์โอเคนี่มันเป็นยุคของออนไลน์แล้ว The Lazy Way นี่อ่านกับหัวได้ป่ะ The Lazy Way to Success The Lazy Way to Success แปลว่า ความ หนทางอย่างขี้เกียจขี้เกียจสู่ความสำเร็จ วันนี้เนี่ยผมอยากจะเอาเพราะตัวเองเคยมีปัญหาเรื่องนี้ไงแต่ก่อนผมทำงานหนักมากแต่ก่อนเป็น conductor นี่ทำงานหนักโคตรหนักเดินทางตลอดแล้วก็ ทำไมไม่รวยสักทีนะครับข้อแรก ที่อยากจะเข้าเรื่องเลยแล้วกันข้อหนึ่งคือ free F R E E free นะข้อหนึ่งคือ free หมายความว่าอะไร คนฉลาดทำแบบนี้ คนฉลาดคนขี้เกียจคุณรู้ไหมว่า ผมโคตรโชคดีเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยแม่ง อะไรอะ ชอบลงทุนอะไรแบบใช้ต้นทุนฟรีๆทุกอย่างฟรีหมด สมัยก่อนเนี่ย คือคุณ เวลาคนจะทำเงินอะไรทีเนี่ยเขาจะคิดถึงหน้าร้านใช่ไหมเขาจะคิดถึงต้องไปตั้งร้านต้องเปิดร้านคิดเขาถึงเวลาคิดถึงธุรกิจตอนนั้นผมก็กะว่าต้องทำธุรกิจละ กะคิดถึงตั้งร้านไปเปิดหน้าร้านไปทำโน่นทำนี่ผมก็นั่งคิดกูทำอะไรดีวะเนี่ยไปตั้งร้านตอนนี้ไปสร้างตึกอะไรนี้มันแข่งอะไรเขาไม่ได้ แต่ว่าโชคดีเว้ย สื่อโซเชียลเริ่มมา สื่อโซเชียลเริ่มมาแล้วมันฟรีตลอดนะ Facebook ก็ฟรีYouTube ก็ฟรี ทำวิดีโอก็ฟรีตอนนั้นผมเริ่มทำวิดีโอทำคลิป แบบว่าสั้นๆอ่ะใช้มือถือทำแล้วก็เคยเห็นไหมคบบัณฑิตใน3 นาทีอ่ะใช่ไหมแบบว่า
เห็นค่ะ
ฟรีตลอด
background เป็นพรม
background เป็นพรม
ใส่หมวกด้วย
ทำไมต้องใส่เป็นพรมเพราะว่ามันจะได้เสียง อะไรอ่ะแต่ก่อนเขามีสตูดิโอทีวีใช่ไหมคุณนั่งนึกออกป่ะถ้าผมจะทำแบบนั้นถึงว่าถ้าผมจะอยากจะเป็นสื่อเองผมก็ต้องไปทำสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ฟรีตลอดคือใช้ต้นทุนแบบถูกสุดคือถ่ายคลิป เอามือถือถ่าย แล้วก็สตูดิโอก็แบบใช้พรมตัวเองพรมที่ใช้แล้วด้วยนะเดี๋ยวก่อนผมเน้นก่อนผมใช้แล้วด้วยนะคือผมกำลังจะทิ้งก็เลยแมรี่ทำไงดีวะ ต้องไปซื้อตอนแรกถ้าจะลงทุนหน่อยก็ต้องไปเอาอะไรมาบุบุนึกออกป่ะเอามาบุบุที่มันเคยเห็นมาที่มันแบบเข้าห้องอัดมันก็ต้องเป็นคล้ายๆที่ใส่ไข่อะนึกออกป่ะที่ใส่ไข่บุบุบุเป็นฟองน้ำบุบุบุบอกประหยัดต้นทุนไงดีวะพรมไหนจะทิ้งแล้วเอามาพรมเปอร์เซียคุณเคยเห็นป่ะพรมนั้นจะทิ้งแล้วที่มันเป็นดูเหมือนกับหมอดูอะนึกออกป่ะ
เอาขึ้นมาสวยเลย
อันนั้น
ทุกคนน่าจะจำผมอันนั้นได้
สวยเลยพอขึ้นมา
พอขึ้นมาก็แบบว่า ก็แบบว่า มันก็ซับเสียงไงเสียงจะได้ไม่ก้องไงตอนนั้นก็ทำแบบนั้น ข้อหนึ่งคือฟรีไปทบทวนก่อนข้อหนึ่งคือฟรีใช้ของฟรีให้หมดโอเคอย่าลงทุนอะไรทั้งสิ้น เวลาทำไมต้องใช้ของฟรีเวลาของฟรีแล้วมันไม่เหนื่อยมันไม่เครียด เวลามันไม่ work ช่างมัน เวลาสมมุติคลิปหนึ่งออกไปผมทำคลิปหนึ่งออกไปแล้วตอนนั้นนะ ให้เขาคือมันฟรีมันเป็นคลิปนี่มันเป็นโฆษณาฟรีนะบอกตรงๆคลิปเนี่ยมันเป็น เวลาเราทำคลิปเนี่ยมันเหมือนกับโฆษณาเราฟรีๆแล้วเวลาหน้าคุณเนี่ยหน้าคุณออกคลิปเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าสร้างแบรนด์ให้กับคุณแบรนด์ให้กับหน้าคุณคนจำหน้าคุณได้คนจำชื่อคุณได้เนี่ยคุณได้เปรียบแล้ว คุณยังไงควรจะสร้างตัวตนตอนนี้ในชีวิตของคุณเนี่ย ถ้าคุณหน้าคนจำหน้าคุณได้คนจำชื่อคุณได้ ยังไงคุณก็ได้เปรียบในชีวิตสิ่งนี้สร้างไปเลย สิ่งนี้ยังไงสร้างไปเลยเพราะว่า มีสิ่งหนึ่งที่จะติดคุณตลอดชีวิตเลยคือหน้าคุณ กับชื่อของคุณมันติดคุณตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างชื่อเสียงคำว่าแบรนด์เนี่ย นะผมจะพูดคำว่าแบรนด์บ่อยๆ personal brand แบรนด์ส่วนตัวบุคคลมันคืออะไรพูดง่ายๆก็คือชื่อเสียงนั่นเอง แล้วเวลาคนจำหน้าคุณได้จำชื่อคุณได้นะเงินจะเริ่มไหลเข้า เพราะฉะนั้นนะใช้สื่อฟรีๆใช้พวกของฟรีๆเวลาคุณจะไม่เหนื่อยแล้วระวังนะ ระวังการเป็นลงทุนอะไรเยอะๆเวลาคุณไม่ใช้อะไรฟรีๆนะแล้วคุณมีต้นทุนเรียบร้อยแล้วนะคราวนี้คุณเหนื่อยแล้วคุณจะมีภาระละเวลาเริ่มจะมี ค่าใช้จ่ายค่าเช่าค่าไฟค่า ลูกน้อง คุณจะเริ่มเหนื่อยแล้วคุณจะเริ่มแล้วคุณจะเอาสมองไปคิดกับเรื่อง ทำยังไงดีสร้างรายได้เพื่อมา ประกบเพื่อมาถมค่าใช้จ่าย แต่ในขณะเดียวกันผมเริ่มธุรกิจของผมแบบฟรี คือ พอค่าใช้จ่ายแม่งเป็นศูนย์เราก็เอาหัวไปคิดเรื่องว่าทำยังไง ที่จะทำให้มันบวกขึ้นอีกบวกขึ้นอีกบวกขึ้นอีกเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช้สมองอย่างนั้นแม่งมันกว่าเยอะเลยผมบอกตรงๆใช้สมองแบบที่เหนื่อยคือ ต้องไปนั่งหาว่าเดือนหนึ่งจะหาเงินมาใช้ จ่ายเงินเดือนพนักงานเท่าไหร่จ่ายค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นี่ผมเตือนหลายคนแล้วนะเตือนน้องชายเตือน ใครที่มาปรึกษาผมบอกอย่า stop stop มีหนทางง่ายกว่านั้นเยอะจะไปทำอะไรยากๆทำไมแต่บางคนนี่คุณนะจำไว้นะ ข้อนี้เนี่ย มันทำให้คนพลาดเยอะมาก ข้ออะไร อยากได้หน้าผมบอกได้เลยสิ่งที่คนพลาดเยอะมากนะคืออยากได้หน้า ถ้าคุณเลิกคำนี้นะ อยากได้หน้าก็เอาหน้าออกกล้องซะปะ จบ อยากได้หน้าก็เอาหน้าออกกล้องอ่ะได้หน้าแน่นอน แต่คนสมัยนี่ แล้วปัญหาของคนที่มันชอบ ไอคนที่ออกได้ก็ออกหน้ากล้องเนี่ย ดันไปโดนไอคนที่ อยากได้หน้าแบบผิดๆเนี่ยมาถามอีก อยากได้หน้าแบบถูกๆในยุคนี้คืออะไรรู้ป่ะเอาหน้าออกกล้อง แต่ ไอคนเอาหน้าออกกล้องดันโดนไอคนที่ ไปนั่งสร้างร้านอาหารสร้างโน่นสร้างนี่สร้าง shop เช่าหน้าร้านเช่าอะไรเนี่ยโดนพวกนั้นมาถามว่าเธอทำอะไรอยู่อะ ทำไมเอาหน้าออกกล้อง ผิดแล้วครับคุณเอาหน้าออกกล้องอะถูกแล้ว แต่พวกนั้นเนี่ยคือเขาเน้นก็ต้องจับต้องได้ไงต้องเป็นเฮ้ยฉันต้องอยากได้หน้าคือต้องมีร้านใหญ่ๆร้านอาหารที่แม่งดูละ กูจะได้อวดเพื่อนได้ แต่คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นร้านอาหาร ภายปีคนจะเห่อภายในช่วงแรกเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
คนจะเห่อภายในช่วงแรก น้องชายผมเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ไปเปิดที่
ไอคอนเพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาบอกว่าเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนเดินละ
เหนื่อยแล้วเหรอคะ เริ่มลดราคา ฮะ
จริงๆมันบอกตรงๆไม่ค่อยมีคนเดินละจะให้คนมาสถานที่คุณอย่างต่อเนื่องนี่โคตรเหนื่อยเลยด้วย
จริงค่ะ
จะให้
ทำมาแล้ว
ใช่ไหมเอ๋ทำมาแล้ว
ใช่ค่ะ
คือคนมันจะเห่อช่วงแรกชัวร์แล้วผมบอกได้เลยนะเวลาคุณมาอยู่ ในอารมณ์ประเภทที่ว่ากูไม่ต้องทำงานแล้วตลอดชีวิตเนี่ยคุณจะคิดคนละแบบเลยจำไว้ เวลาคุณอยู่ในอารมณ์แบบเฮ้ยเงินไม่ต้องใช้ตลอดชีวิตทำไงดี แต่บางคนก็คิดแบบนี้ฉันจะอวดยังไงดี
อืม
ผมบอกได้เลยนะอย่าเป็นคนหน้าใหญ่ ถ้าอยากเป็นคนหน้าใหญ่ให้เอาหน้าออกกล้อง
แล้วน่าจะบานขึ้น
ใช่
<laughs> น่าจะใหญ่ขึ้นเอออาจารย์คะเมื่อกี้อาจารย์พูด
ว่าแต่พี่หน้าพี่เล็กลงนะพี่ว่าหน้าพี่เล็กลงนะเพราะว่านวดหน้าสองครั้งต่ออาทิตย์อันเนี้ย
เล็กลงเยอะ ผอมลงด้วย
หน้าเรียวลงทุกวันเลยหน้า
ผอมลงด้วย
เพราะตอนแรกเห็นหน้าใหญ่พอเห็นตัวเองหน้าใหญ่ก็เลยทำให้มันเล็กลง
ใช่แต่ผมบอกได้เลยนะหน้าใหญ่หมายความว่าอะไรหน้าคุณอ่ะคนเห็นเยอะขึ้นตลอด คนเห็นเยอะขึ้นตลอดเพราะว่านี่ ผมแปลกใจนะว่าเจ้าของร้านเนี่ยอย่างที่ผมไปกินที่เขาใหญ่เนี่ย ผมมั่นใจเลยเวลาเขาสร้างร้านขึ้นมาเนี่ยเขาอยากจะให้คนรู้ให้คนพูดถึงเขาว่าเฮ้ยมึงดูดินายเนี่ยจุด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 หรือนางก็ได้นะไม่รู้จักหรืออ่านนางสาวก็ได้ผมไม่รู้เจ้าของร้านนางนี้ เป็นเจ้าของร้านนี้นะเว้ย เข้าใจป่ะคนมันมีอารมณ์นี้ใช่ป่ะเอ๋เคยมีอารมณ์นี้ป่ะ
แน่นอนค่ะเสียงดังฟังชัดเลยตั้งแต่หนูเลย
ใช่ไหมเคย ที่แบบว่า แต่เอ๋เขาเคยทำร้านอาหารไง
<laughs> ใหญ่ด้วยค่ะ
ผมว่าอยากจะสร้างใหญ่ๆเพื่อที่อะไร เพื่อนๆจะได้รู้พูดกันว่า เธอรู้ไหมร้านนี้แม่งเป็นของคนนี้นะเว้ย แต่มีสักกี่ครั้งที่เรารู้จักเจ้าของร้าน ถึงแม้ว่าแบรนด์ใหญ่ๆอะไรเราก็ไม่รู้จักเจ้าของร้านแต่คุณ นั่นแปลว่าการได้หน้าของเขาแม่งไม่ work เข้าใจป่ะการได้ชื่อเสียงของเขามันไม่ work มีสักกี่คนที่รู้จักเจ้าของร้านอะไรอะ วินลานาวินอะไรที่หัวหินนะหรือ
ว่านานา
นั่นแหละไม่รู้แล้ว <laughs> ชื่อมันจำนั่นคือปัญหาเรื่อง branding อย่างหนึ่งนะคนจำชื่อไม่ได้แล้วมีอะไร
วันนั้นว่า
แล้วก็มีสถานที่อะไรที่หัวหินเยอะแยะไปหมดเลยที่ มีว่าไปสวนน้ำหรืออะไรที่มันเริ่มจะไปแล้วเพราะมันเก่าไงเก่าเร็วไงเพราะฉะนั้นสรุปคือฟรีข้อหนึ่งคือทุกอย่างต้องฟรีเวลาคุณเริ่มต้นเริ่มลงทุนให้ฟรีให้เยอะที่สุด ถ้ามันไม่ฟรี อย่างน้อยต้นทุนแม่งต้องน้อยมากแล้วมันต้นทุนต้องผูกกับการขายหมายความว่าอะไรขายได้ต้องค่อยจ่ายขายได้ค่อยจ่ายนึกออกป่ะ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั้นเป็นลงคอร์สนั่นละกันอะไรถ้าเกิดใครทำธุรกิจจริงๆนะใครใจแบบโฟกัสเรื่องธุรกิจจริงๆห้ามเปิดธุรกิจโดยไม่ได้เรียนคอร์สเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงิน ห้ามเปิดธุรกิจคอร์สนั้นจะประหยัดเงินให้คุณเป็นล้านๆเรื่องนี้ผมชัดเจนมากเลยนะคนแม่งมันคิดไม่ขาดอะคนคิดไม่ขาดคนไปเปิดร้านหนึ่งชื่อแม่งก็จำไม่ได้พอชื่อจำไม่ได้มึงจบไปเลยอะจบมันยากมากเลยที่
ส่วนใหญ่คนทำร้านนะคะอย่างร้านอาหารอ่ะเขาไม่ได้คิดแบบว่า long term ของจริงอ่ะส่วนใหญ่จะคิดแค่ว่า
อืม
return คืนอะประมาณเท่าไหร่แล้วที่เหลือแบบก็จะเป็นกำไรละ
อืม อืม อืม
แต่ลืมคิดไปว่า พอถึงจุดที่มัน return มัน renovate ด้วยคราวนี้
มาพูดตรงในกล้องดิ
มันต้อง renovate ด้วย
มาพูดในกล้องคนไม่ได้ยิน อืม
คนที่ทำธุรกิจนะคะจริงๆมันไม่ใช่เชิงว่าร้านอาหารอย่างเดียวด้วยซ้ำนะ
อืม
หลายๆธุรกิจเขา คิดแค่จุดคุ้มทุนอยู่ตรงไหน
อืม
คำว่าคุ้มทุนหมายความว่าคุณลงไปเท่าไหร่คุณเพิ่งจะได้คืน
ใช่
แต่คุณยังไม่ทันได้คิดเลยนะว่ากำไรที่เป็นค่าเหนื่อย ของคุณอะ
ใช่ใช่
ยังไงหนึ่งนะ สอง คุณจะต่อยอดธุรกิจจากตรงจุดคุ้มทุนเนี่ยเพื่อให้มันเติบโตอะยังไงอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าพอถึงจุดคุ้มทุนแล้วเนี่ยคุณยังไม่มีกำไร
อืม อืม
คุณก็ต้องเอาเงินมา renovate กิจการละ คุณต้องเอาเงินมาโปรโมทมาอะไรละ ซึ่งมันเท่ากับว่าคุณทำงานคุณซื้องานให้ตัวเองทำมาเลี้ยงลูกน้องอ่ะ
อืม
เจ้าของธุรกิจบางคนนะ กินอยู่ในธุรกิจอ่ะ ตัวเองอ่ะไม่ได้เงินเข้ากระเป๋าด้วยซ้ำนะเป็นเงินหมุนเวียนเลี้ยงลูกน้องผ่อนบ่อนอะไรอะจ่ายค่าเช่าที่เลี้ยงเจ้าของอ่ะ
ใช่ อืม
คุณลองคิดตัวเลขทีเอกเคยคิดนะคะอาจารย์ บรรทัดสุดท้ายอ่ะตอนนั้นเป็นตัวแดงด้วยซ้ำ
อืม ใช่
แต่มันหยุดไม่ได้เพราะว่าโอเคเดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็จะได้เงินสดเข้าเงินมันหมุนเวียนอ่ะ
เนอะเหนื่อย
มันหมุนเวียนแต่มันไม่โตอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาห้ามทำธุรกิจแบบนั้นละเลิกเลิกเลิก
เออ เป็นธุรกิจที่ไม่โต
ไม่ห้ามผมขอห้ามพวกคุณเลยนะเนี่ยผมสั่งห้าม อันนี้ไม่ได้แนะนำแล้วนะห้ามเลย
หยุดเลยจริงๆ
<laughs> มันผมเห็นคนทำธุรกิจแล้วไม่ไหวว่ะของฟรีมีอยู่เยอะแยะออนไลน์เนี่ยเปิดหน้าร้าน
เขา
Facebook คุณสบายแล้วมันขอให้ทำยังไงก็ได้ให้คลิปของคุณไปกระแทกตาแล้วผมบอกเลยนะต่อไปนี้2คลิปต่อวันไม่พอแล้วข้อ2คือฝัน ฝันนี่ จะให้ดู นี่นะวิธีขี้เกียจที่สุดทำไงรู้ป่ะ นี่ วิธีที่ขี้เกียจแล้วสำเร็จ แบบเนี้ย นอนฝันไปก่อน เป็นเรื่องที่ดีมาก คนส่วนใหญ่มักจะ รังเกียจคำนี้คนส่วนใหญ่เวลาคนที่ไม่เข้าใจจริงๆนะ คนที่ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะมักจะบอกว่า อะไรคนนอนฝันเหมือนกับไม่มีค่า ที่จริง ๆ แล้วเนี่ยโลกนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นด้วยคนนอนฝัน พอฝันแต่ลงมือทำลงมือทำในเรื่องที่ตัวเอง ในเรื่องที่จำเป็น ในเรื่องที่ใช่ แต่คุณจะต้องจูนตัวเองก่อนว่าตกลงมึงเอาอะไรกันแน่ เข้าใจป่ะ คนส่วนใหญ่ไม่เคยชัดเจนกับตัวเองนี่คือปัญหา วิธีผมสอนให้แล้วกันคร่าวๆวิธีการฝันของเราคืออะไร ตอนนั้นพอผมอ่านหนังสือเล่มนี้ปุ๊บ Lazy Way to Success หนังสือเล่มเนี้ย มันก็บอกว่า อ่ะ ให้คุณไป นอนนึกจินตนาการ ว่า day to day ทำอะไรบ้าง ตื่นขึ้นมาทำอะไร ตอนนั้นผมว่าโอเค ตื่นขึ้นมาอย่างแรกกูไม่เอาแล้วนะ นั่งเครื่องบิน 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง ต้องไปทำงานเหนื่อยๆที่เวนิส อิตาลี คือไปคุณอาจจะคิดว่าแม่งหรูไปเวนิส อิตาลี แต่ไปรอบที่ 5 นี่โคตรเซ็งละ ถนนก็ไม่มีต้องนั่งเรือตลอด แน่เวนิสใครเคยไปบ้างเวนิสอะ มีใครเคยไปบ้างยกมือขึ้น มีใครเคยไปบ้างโอเคเขาไม่มีแทบจะไม่มีถนน คือไม่มีห้ามรถเข้า พูดง่ายๆเมืองนั้นห้ามรถเข้านั่งเรือตลอด โอเคป่ะ ตอนแรกไปมันก็สนุกแหละแต่ว่าโอ้โหแม่งคุณห้องแต่ละห้องโรงแรมแต่ละห้องแรมไม่โรงแรมที่ออเคสตราจัดให้มันแค่เนี้ยแค่เนี้ยแทบจะนอนไม่ได้ แล้วก็แพงสุดๆ แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยรวยมากนะ ตอนนั้นก็เป็นเหมือนกรรมกรคนหนึ่ง กรรมกร conductor ถูกจ้างไป conduct แต่ว่า
เทียบซะแบบ
เป็น machine conductor ไม่ใช่หรอก เป็น artist เป็นศิลปิน แต่ว่า คือทำงานหนักมาก ก็เลยตั้งฝันทำไงดี เงินไหลเข้าตลอด ก็ต้องเป็นออนไลน์ เริ่มจะไปอ่านเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ เริ่มจะไปอ่านเกี่ยวกับ machine ทำไงว่าสร้างระบบที่เงินมันไหลเข้าตลอด ผมก็เลยเริ่มตกผลึกไง เริ่มทุกอย่างก็เริ่ม ตอนแรกก็เริ่มมั่วๆไปก่อน มั่วบ้างมั่วบ้างแล้วไปโซเชียลมีเดียก็ทำ Facebook ทำอะไรตกลงสรุป เนี่ยตอนนี้มาถึงตอนนี้เนี่ยถึงได้เป็นแบบนี้ไง คือ ทุกอย่างไม่ตกผลึก แล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองรักตลอด คือความฝันคือทำยังไงวะที่ตัวเองรัก ทำสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วเงินเข้าตลอด แล้วผมอยากจะสอนเรื่องนั้นให้กับคุณ ว่าทำไงที่คุณจะทำสิ่งที่ตัวเองรัก แต่ข้อสำคัญคือคุณก็ต้องรู้ว่าตัวเองรักอะไรอ่ะ เข้าใจป่ะ คุณมานอนฝันให้ก่อน โอเค การบ้านของคุณวันนี้นะ ก่อนจะนอนนะ ไปนอนฝัน นอนก่อนนอนนอนฝันว่า เออ ถ้า วันๆฉันทำอะไรวะ ถ้าเกิดมีเงินเหลือเฟือแล้ว ถามตัวเองคำนี้นะ ถ้านี่ คำถามนี้คมมากคำถามจำคำถามนี้ไว้ ถ้าฉันรวยแล้ว เงินเหลือเฟือไม่ต้องหาเงินแล้วเหมือนคุณบัณฑิต โอเคเหมือนคุณบัณฑิตก็ได้อะเหมือนคุณบัณฑิต ฉันจะทำอะไรดีวะ เอาไหม แล้วให้คุณเริ่ม ทำสิ่งนั้น หนึ่งอย่างก็พอเอาหนึ่งอย่างพอไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเอาหนึ่งอย่างพอแต่ถ้าเกินหนึ่งอย่างได้ก็โอเค ฉันจะทำอะไรดีว่าวันๆถ้าเกิดเที่ยวโอเคก็ได้เที่ยวแต่มีข้อแม้อันหนึ่งหาทางสร้างคุณค่าให้คนอื่น ถ้าเที่ยว อ่ะถ่ายวิดีโอให้คนอื่นได้ไหมทำเป็นรายการทีวีการพาเที่ยวได้ไหม หรือว่าถ้าชอบ ถ้าชอบแบบว่าการสอนอย่างผมชอบการสอนทำยังไง ที่จะ ถึงคนได้ทำอะไรที่สร้างคุณค่าให้ได้มันต้องมีข้อนี้เข้ามาเกี่ยว คือทำอะไรดีวะ แต่ถ้าคุณอยากได้เงินเข้ามาเนี่ย มันจะต้องมีข้อนี้เข้ามาเกี่ยวคือสร้างคุณค่าให้คนอื่นยังไง ไอการที่คุณได้ ทำสิ่งนั้นไม่ใช่ว่าเที่ยวแต่เที่ยวแล้วมันถ้าเที่ยวก็โอเคนะถ้า เที่ยวแล้วแต่คุณมีเงินเที่ยวตลอดชีวิตคุณจะเบื่อหรือวะถ้าคุณได้เที่ยวตลอดชีวิตถึงแม้มีเงินเยอะแค่ไหนคุณก็เบื่อเพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าตัวเองมีค่าแล้วเราจะไม่มีความสุข คนมันรู้สึก มีความสุขตอนที่ตัวเองมีค่านี่เป็นเหตุผลที่ผมมานั่งสอนอยู่ทุกวันที่เป็นเหตุผลที่ผม ยังสอนลูกศิษย์ยังมี เพราะว่าความสุขของผมมันเห็นคือการเห็นคนเปลี่ยนชีวิตด้วยเราเข้าใจป่ะคือ ความสุขของผมไม่ได้มันคือการไปสร้างตึกสร้างร้านอาหารสร้างร้านค้าไม่ใช่ความสุขของผมเลยความสุขของผมคือการสร้างคน เข้าใจป่ะแล้วจริงๆผมบอกด้วยการสร้างคนเนี่ยเจ๋งกว่าเยอะเลย เพราะตึกมันก็เก่าได้ ตึกมันก็เก่าร้านอาหารก็เก่า เช่าคนอื่นยิ่งแย่เข้าไปใหญ่แต่วันก็ต้องรื้อมันไม่เป็นมรดกให้คุณเลย หรือว่า สร้างโรงแรมใครๆก็สร้างได้ สร้างสิ่งก่อสร้างใครๆก็สร้างได้ แต่สร้างคนไม่ใช่ทุกคนทำได้สร้างจริงๆทุกคนทำได้แหละถ้าคุณรู้เทคนิคแล้วมันจะเป็น มรดกให้กับคุณเลยเวลาคนเห็นคนคนหนึ่ง หรือคนเป็นแม่จะเข้าใจคนเป็นแม่เป็นพ่อจะเข้าใจเวลาคนเป็นคุณเห็นคนคนหนึ่งเนี่ย ดีขึ้นเพราะเรา คนคนหนึ่งนี่แบบว่าเปลี่ยนชีวิตได้เพราะเราเนี่ยมันเป็นชีวิตมันโคตรจะแบบหัวใจมันโคตรจะมีความสุขเลย ใช่ไหม ใช่ไหมนี่คนนี้ลูกศิษย์ของผมดีใจกันใหญ่เขาพยักหน้ากันใหญ่เพราะมันเป็นความจริงผมอยากจะได้คุณซาบซึ้งสักหนึ่งครั้งอะได้ลิ้มรสสักหนึ่งครั้งคนมาขอบคุณคุณ
ใช่ค่ะ ใช่
ที่ช่วยเขา เนี่ยมันโคตรเป็นความสุขแล้วมันเป็นความสุขที่ พอมาบวกกับเงินด้วยเนี่ยมันโคตรเจ๋งอะ คือแค่นี้ก็มีความสุขแล้วทำฟรีก็เอาเข้าใจป่ะทำฟรีก็เอาผมให้คุณถามคำนี้ อะไรก็ได้ คืนนี้นะไปนอนก่อนนอนฝันมาบอกว่า อะไรวะที่ฉันทำฟรีฉันก็เอา เริ่มที่คำนี้นะเพราะว่ามหาลัยไม่เคยสอนนะ ไม่เคยมีใครสอนในระบบการศึกษาซึ่งมันแย่มาก แย่มากๆและแบบระบบประเภทที่ว่าจะเอ็นต้องได้แล้วอันนี้ก็เรียนอันนี้แล้วกันได้คะแนนเท่านี้ก็เรียนอันนี้แล้วกันมันระบบหาอะไรวะเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มันมีการได้คะแนนเท่านี้เรียนอันนี้ได้คะแนนมึงไม่ทำหัวใจตัวเองเลยเหรอ
เออ
ใช่ป่ะ
จริง
เวลาเอ็นเขาทำแบบนั้นกันใช่ไหม
ใช่ใช่ดูคะแนนถึงคณะไหน
ใครเป็นคนคิดอย่างนี้ขึ้นมาวะ
แล้วยิ่งเรียนเก่งยิ่งคะแนนถึงคณะสูงก็ต้องเรียนอันนั้นอาจจะไม่อยากเรียนก็ได้
วิญญาณของคุณไปถึงไหนนะเวลาคุณทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบทุกวันวิญญาณคุณจะหายไปนะคุณจะเหมือนขายวิญญาณตัวเอง ไม่โอเคแล้วผมจะบอกว่า แม่งมีวิธีดีกว่านั้นเยอะ ที่จะรวยได้ในการทำสิ่งที่คุณรักแล้วจะไปทำสิ่งที่คุณเกลียดทำไม ใช่ป่ะจะไปทำสิ่งที่คุณไม่ชอบทำไมแล้วไป นะผมเห็นคนสูญเสียวิญญาณตัวเองแบบ อายุมากๆแล้วไม่มีความ อะไรอะ ไม่มีความสุขเลยอ่ะมีแต่ความ เขาไม่รักงานตัวเองแล้วก็แถมพอไม่รักงานตัวเองนี่เงินไม่เข้าแน่นอนชัวร์เพราะฉะนั้นคุณเริ่มด้วยคำนี้ความฝัน ฉันอยากจะได้อะไรโอเค